อิริยาบถปัปพะ พุทธพจน์ ดูกราภิกษุทั้งหลายยังมีข้อปฏิบัติอีกอย่างหนึ่งคือภิกษุ เมื่อเดินก็รู้ชัดว่าเราเดิน เมื่อยืนก็รู้ชัดว่าเรายืน เมื่อนั่งก็รู้ชัดว่าเรานั่ง เมื่อนอนก็รู้ชัดว่าเรานอน หรือเธอตั้งกายไว้ด้วยกิริยาท่าทางอย่างใดๆ ก็รู้ชัดกิริยาท่าทางอย่างนั้นๆ ดังพรรณนามาฉะนี้ ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นกายในกายภายในบ้าง พิจารณาเห็นกายในกายภายนอกบ้าง พิจารณาเห็นกายใน กายทั้งภายในทั้งภายนอกบ้าง พิจารณาเห็นธรรมคือความเกิดขึ้นในกายบ้าง พิจารณาเห็นธรรมคือความเสื่อมในกายบ้าง พิจารณาเห็นธรรมคือ ทั้งความเกิดขึ้นทั้งความเสื่อมในกายบ้าง อีกอย่างหนึ่ง เธอเข้าไปตั้งสติว่ากายมี ก็เพียงสักว่าเอาไว้รู้ เพียงสักว่าเอาไว้อะไร เอาไว้อาศัยระลึกเท่านั้น เธอเป็นผู้ไม่ถูกตัณหา และทิฏฐิเข้าอิงอาศัย และไม่ถือมั่นอะไรอะไรในโลก ดูกราภิกษุทั้งหลาย ด้วยการปฏิบัติอย่างนี้แล ภิกษุเชื่อชื่อว่าพิจารณาเห็นกายในกายอยู่เสมอ จบอริยาบถบัพพะ นิยาม เดินคือการเคลื่อนไหวโดยก้าวเท้าสลับขา การจะฝึกรู้ชัดว่าเดินอยู่ จึงต้องมีจุดสังเกตอันเกิดจากของจริง เช่น มีสติรู้ว่าฝ่าเท้ากระทบพื้นอยู่ จึงทราบว่าเกิดการเดินขึ้น ไม่ใช่จินตนาการว่าเดินหรือสร้างท่าเดินที่ผิดปกติใดๆขึ้นมา ยืนคือการหยุดนิ่งโดยใช้เท้าเป็นฐาน โดยใช้ขาเป็นหลักตั้งตัว การจะฝึกรู้ชัดว่ายืนอยู่ อาจต้องอาศัยศีรษะตั้งตรง ตัวตั้งตรงสองขาตั้งตรง ฝ่าเท้าวางราบสัมผัสพื้นเพื่อให้รู้สึกชัดตลอดเวลาที่ยังทรงกายยืนอยู่ นั่ง คือการหยุดนิ่งโดยใช้ก้นเป็นฐาน การจะฝึกรู้ชัดว่านั่งอยู่ อาจต้องอาศัยอกตั้งหลังตรง เพียงสังเกตอยู่เรื่อยๆว่าหลังตรงหรือหลังงอ และส่วนหลังหัวกำลังตั้งอยู่หรือเอียงเอนไปทางใด ก็นับว่าเริ่มเกิดสติรู้อิริยาบถนั่งตามที่กำลังปรากฏอยู่จริงๆแล้ว นอน ก็คือการหยุดนิ่งโดยใช้แผ่นหลังเป็นฐาน การจะฝึกรู้ชัดว่านอนอยู่ อาจต้องอาศัยท่าหงายหน้าเหยียดตัวตรง แผ่นหลังวางราบกับที่นอน เพื่อให้รู้สึกท้ายท้ายทอย แผ่นหลังและแขนขา อันกำลังสัมผัสที่นอนอยู่ อยู่ในท่าท่าทางใดๆ คือการหยุดหรือเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องเมื่อฝึกรู้อิริยาบถพื้นฐานอันได้แก่เดินยืนนั่งและนอนได้ ดีแล้วก็จะเข้าใจการทำความรับรู้การเคลื่อนไหวที่ต่อเนื่องได้เอง จุดมุ่งหมายเพื่อขยายขอบเขต จากการรับรู้กายส่วนย่อย อันได้แก่ลมหายใจ ยกระดับขึ้นมาเป็นกายส่วนหลัก อันได้แก่อิริยาบถซึ่งครอบคลุมกายตั้งแต่ศีรษะจดเท้า การรู้ทั้งกายโดยไม่เพ่งเฉพาะเจาะจงเฉพาะส่วนใดส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งนี้ จะมีผลให้จิตเปิดกว้าง ไม่คับแคบ ไม่เล็งอยู่ที่จุดไหนของกายแบบทื่อๆ เป็นเหตุเอื้อให้เข้าสู่สมาธิได้ เมื่อสามารถรู้อิริยาบถหลัก ก็จะต่อยอดเป็นการรู้อิริยาบถปลีกย่อย ตลอดจนเป็นโครงร่าง เป็นหลักตั้งให้เห็นสภาพกายในชั้นต่อๆไปได้อีก อิริยาบถ บัพพะเป็นเหมือนเสมือนเครื่องต่อยอดให้รู้ว่าหลังจากเจริญปาอานาปานสติมาดีแล้ว ควรรู้ควรเห็นสิ่งใดเป็นลำดับถัดมา เราจะทราบจากประสบการณ์ตรงว่าเมื่อรู้ลมหายใจชัด ก็ห่างจากความรู้อิริยาบถชัด เพียงแค่อาการกำหนดระลึกนิดเดียว พูดง่ายๆคือ ถ้าฝึกอานาปานบัพพะมาอย่างถูกต้องและได้ผลแล้วบ้างแล้ว ก็แทบจะเข้าสู่อิริยาบถบัพพะเองโดยไม่ต้องจงใจใดๆ เพียงแค่สังเกตประสบการณ์ทางการรับรู้ที่ภายใน และมีท่าทีที่ถูกต้องเพื่อต่อยอด แนวทางฝึก เพื่อให้เห็นภาพตัวอย่างการปฏิบัติในครั้งพุทธกาลที่พระพุทธองค์สรรเสริญ ก็จะได้ยกนันทสูตรมาอ้างอิง สูตรนี้กล่าวถึงภิกษุนามว่านันทะ ซึ่งพระพุทธองค์ทรงสรรเสริญว่าประกอบความ ดูกระภิกษุทั้งหลายในธรรมวินัยนี้ ยามกลางวัน นันทภิกษุ ย่อมชำระจิตให้สะอาดจากเครื่องจากธรรมะเครื่องกั้นจิตด้วยการจงกรมด้วยการนั่ง ตอนต้นปฐมยามแห่งราตรีชำระจิตให้สะอาดจากธรรมะเครื่องกั้นจิตด้วยการจงกรมด้วยการนั่ง ในมัชฌิมยามแห่งราตรีสำเร็จสีหไสยา โดยข้างเบื้องขวาซ้อนเท้าเหลี่ยมเท้า เหลื่อมเท้ามีสติสัมปชัญญะ กระทำความหมายในอันจะลุกขึ้นไว้ในใจในปัจฉิมยามแห่งราตรีลุกขึ้นแล้วทำจิตให้สะอาดจากเครื่องทำ เครื่องกั้นจิตด้วยการจงกรมด้วยการนั่งคงพอเห็นภาพรวมว่าโดยทั่วไปการปฏิบัติธรรมของภิกษุสมัยพุทธกาลที่เห็นด้วยตาเปล่าจากบุคคลภายนอกก็วนเวียนอยู่ในอิริยาบถสี่คือ เดิน ยืน นั่ง แล้วนอน นี่เองทำวันและคืนให้ล่วงไปด้วยการเจริญสติอยู่ในขอบเขตของอิริยาบถสี่โดยที่แตกต่างจากอิริยาบถของชาวบ้านอยู่บ้าง เช่น เดินนั้นจะหมายเอาเดินจงกรมไม่ใช่สักแต่เดินย้ายจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง ส่วนอิริยาบถยืนนั้นจะไม่ค่อยได้กล่าวถึงไว้ในสูตรไหนไหนๆว่าแตกต่างจากอาการยืนสามัญธรรมดา แต่ก็จะเห็นอนุโลมว่า อยู่รวมกับการเดินจงกรมได้ในจังหวะหยุดกลับตัว ซึ่งจะกล่าวถึงต่อไปข้างหน้า สำหรับการนั่งนั้น ก็ดังเช่นที่แจกแจงเปรียบเทียบกับอานาปานบัพพาไว้เป็นพิเศษ ว่าควรกำหนดลมหายใจเพื่อทำสติให้รู้ ท่านั่งที่แจ่มชัดและเนิ่นนานเป็นธรรมชาติ ชนิดที่ต้องนั่งว่างเมื่อใดก็กำหนดกัน เมื่อนั้นจนกว่าจะต้องเปลี่ยนไปทำกิจอื่น ส่วนการนอนจะหมายถึงการสำเร็จสีหไสยาหรือนอนอย่างราชสีห์คือนอนตะแคงขวา ซ้อนเท้าเหลี่ยมเท้ามีสติสัมปชัญญะกำหนดใจถึงการลุกขึ้นว่าไว้ ไม่ใช่นอนแผ่ตามอัธยาศัย จะตื่นแต่เมื่อหนำใจพอดังเช่นชาวบ้าน ทั่วไป ไม่จำเป็นต้องเอามือยันศีรษะเหมือนอย่างที่ในไทยเราบางแห่งนิยมถือเป็นธรรมเนียมกัน สรุปคือณจุดนี้ควรทำความเข้าใจอิริยาบถสี่ในการปฏิบัติสติปัฏฐานสี่นั้น เขาทำกันเพื่อมีสติแบบเป็นเรื่องเป็นราวดังที่พระพุทธองค์สรรเสริญพระนันทาว่าประกอบความเพียรอันเป็นเหตุให้ตื่นอยู่เสมอ แล้วก็น่าคิดว่าอิริยาบถสี่เป็นสมบัติติดตัวเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปทุกหนทุกแห่ง เพราะฉะนั้นจะได้ชื่อว่าปฏิบัติหรือไม่ ก็ดูกันที่มีสติพร้อม และมีเจตจำนงกำหนดรู้แค่ไหนมากกว่าอย่างอื่น